ทำไมผมอยู่
โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นไมค์ครับกับน้องภูนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับน้อง
ด้านหน้าก็เป็นน้ำตกอ่ะ
น้ำตก ไม่รู้มันมาได้ไง เดี๋ยวผมทิ้งซีดนี้ไว้ให้นะครับ น้ำตกแล้วก็เป็นป่านะครับ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ อาจจะแหลกกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ
ให้นี่ไม่คิด
แต่ว่าอย่าลืม
นี่จะไม่
ฝากกด Subscribe และ
พี่แบงค์นี่จะไม่
กดไลค์กันด้วยหรือกดติดตามกันนั่นเอง
นี่จะ
เดี๋ยวน้องภูก็กำลังรีโหลดอยู่นะครับ
ดูสิครับ ผมกลายเป็นอะไรเนี่ย ที่ดินไป
โอเคนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมก็ จะมาแต่ง skin ของผมเองนะครับ
จะ
วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ
โหลดตัวแต่งสกิน จะโหลดตัวแต่ง skin เหรอ
มั่ว เดี๋ยววันหน้าผมก็จะมาแต่ง skin เอาเองนะครับ แล้วก็ถ่ายแบบคลิปสดๆหรือสอนการแต่ง skin นั่นเองนะครับ
มีชื่อผมมายัง
อย่าง
อ๋อ
โอเคนะครับ
อะไรเนี่ยดาวน์โหลด
กดออกแล้วเข้าไมค์ครับใหม่ดิ
ไม่น่าไกล
โอเคนะครับ น้องภูก็ได้กดออกจากไมค์ครับแล้วเข้าใหม่ แล้วนะครับ
ก็แหลกหน่อย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องตัด เดี๋ยววันหน้า เราจะเล่นไมค์ครับถึงภาคที่
อุ้ย ถูกตก
แตกแล้วมั้ง
ไม่แตก
โอเคนะครับ ผมจะเล่นไมค์ครับถึงภาคที่
ไม่รู้30
10นะครับ เล่นถึงภาคที่10นะครับ และ ผมก็จะสร้างช่องของน้องภู อีกเป็นช่องข้อคิดหรือแนะนำการเสนอนะครับ
พี่แบงค์
คือ เพื่อนๆอยากทักอะไรมาก็ทักได้ แต่ เช่น
ทำไมผมได้ดอกไม้ด้วย
เช่นแบบนี้นะครับ พี่ลอง พี่ลองกระโดดฟรีรันนิ่งหรือ อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราจะทำตามทุกอย่างแต่กระโดดตึก50ชั้นไม่เอานะครับ จะตายก่อน
ดักไก่เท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 
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู skin น้องภูกันเลย
สวัสดีครับ
ภูมาอยู่หลังพี่
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ทำไมมันไม่เปลี่ยนชื่อ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม้ผมอย่าเพิ่ง
โอเคนะครับ
เอาไป
น้องภูครับ
ครับ
รีบมาสร้างบ้านก่อนครับ
ทำไมครับ
จะมืดแล้วครับ
เอ้ยทำไมมันยืดเร็วจังครับ
ตอนที่เดี๋ยว โอ้แปลกมากโลกนี้
ทำไมล่ะครับ
พระอาทิตย์ไม่มี
วัด
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมคาไหมนี่ผมได้ใช้สูตรโกงนะครับ ผมก็เล่นแบบ
ฟรีสไต
ธรรมดาหรือ
ล์ ฟรีสไตล์
ไม่โกงนั่นเองนะครับ
เก่งจะตาย
แต่ถ้าหลักการโกงของผม ไม่รู้ว่าจะทำไง
ก็ไม่รู้แล้วนะโอเค ทำไมผมได้ต้นไม้สองอัน
ว้าว
ไอ้มา
โอเคนะครับมา โอ้ แหลก เอาแหลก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  โอเคนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะไป ทำอะไรดีวะ
ไม่รู้ดิ
วันหน้า เดี๋ยวผมจะไป ตับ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 เอ้ย
ตับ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 
อันนั้นเพลงกินตับนะครับ ผมเป็น channel ใหม่นะครับ
ลูกไม่ รู้เป็นตับ
ผมก็จะสร้าง channel
อะไร
พิสูจน์หรือ การ
อะไรนะ
ท้าของ ท้า
ช่วยด้วยผมถูกฝังอยู่ในใบไม้
ให้ผมมาอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เช่นท้าผม ให้ กิน พริกนั่นเอง
ผมไม่เอานะพริก 40 เม็ดผมไม่เอานะ
ท้ากินอะไรก็ได้นะครับ พริก ขี้หนู10 เม็ด น้องภูเขาแบบอ่อนแอมาก
ผมไม่ใช่กินพริกขี้หนูพริกขี้หนูเผ็ดเกิน
โอเคนะคลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมรีบสร้างบ้านแล้วก็ จะอะไร
ไม่รู้ จะไปขุดเหมืองกันไหม
ภาค2เราจะไปหาเหมืองกันนะครับ หาเหมืองเอ้ยไม้หมด
ไม่รู้ ขุดกันเอาเองไหม
หาเหมืองตรงถ้ำเอ้ยน้ำตกนู้นนะครับน้ำตกสวงสวรรค์ดินแดนที่โลกลืมเลือนถุยอันนั้นในหนัง
พี่แบงค์เดี๋ยวเราต้องทำ
เซล
อาจจะมีคำหยาบบ้าง ใช่ไหม
โอเคนะครับ
พี่แบงค์เดี๋ยวเราต้องทำคราฟเรือด้วยถ้าเกิดว่าจะไปฝั่งนู้น หรือว่าสะพานก็ได้สะพาน
โอเคนะครับเดี๋ยวเราว่ายน้ำไปเลย
ว่ายน้ำไปเลย
ไม่ต้องคราฟอะไรหรอก
เสียเวลาเสียวาลีไม่ใช่ ทางทีกินหมูเยอะไปหน่อย
โอเคนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย ผมเป็น channel ใหม่ และวันหน้าผมจะมาโปรโมท channel ให้นะครับหรือรับโปรโมท channel ฟรีตลอดกาลแต่รับทำ
ฮัลโหล
intro ผมไม่มีนะครับผมทำไม่เป็น
ใช่พวกเราทำไม่เป็น
เพราะว่า
เพราะว่า
intro ผม มันกาก
โดนพี่แบงค์จากอีกแล้วนะ
แม้แล้ว intro ไม่เห็นมีเลย
ใช่ ขุดไม่ถึงเลย
โอเคนะครับ
เป็นไงบ้าง
คลิปนี้อาจจะกี่นาทีแล้วนะ
8 5 5 8 นาที
โอเคนะเดี๋ยวผมก็ จะ
ทำไมมันมีหญ้า
ตัดต่อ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 
มาเกิดด้วย
เอ้พูดเกินมาแล้ว โอ้เอาต้นไม้ออกเอาต้นไม้ออก ภาค2เราจะมาทำบ้าน
ทำบ้านอะไร
2ชั้นนะครับ
ผม บ้านของฉันนะครับผมพี่เดอะสกาไม่ใช่ละ
เดี๋ยววันหน้าผมจะมาเล่นแมป
ไม่อะไรก็ได้
ก็ ขอพักแป๊บนึงครับ
นะครับ
โอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จวะ
อีก3 ชาติ
แน่ โอ้เดี๋ยวหน้าต่างพวกนั้น ไม่ต้องทำเดี๋ยวพี่ทำเลย
โอเค
โอเคนะครับ
ไม่ใช่เลย
เอ้ยนั้นก็คนละเรื่อง โอเคเดี๋ยวผมต่ออันนี้เพื่อป้องกันจาก
ซอมบี้
ซอมโบ
โรเบ
ซอมบา
<laughs> ตลกละ
โอเคนะครับ คลิปนี้ขอลาก่อนจากบ้าน
กาก
บ้านที่ทำมาจาก ขวดนะครับบ๊ายบาย
ว่าที่ทำมาจากขวดมันดีได้จ๋า
ลาก่อนนะครับ